สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะมารีวิวเลนส์ SIGMA ระยะ สิบหก ยี่สิบแปด F สองจุดแปด รหัส DG DN Contemporary นะครับเลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่ผมเคยรีวิวในการถ่ายภาพ landscape มาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ใช้กับการถ่ายภาพวิวค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้ผมจะมารีวิวในมุมของคนที่เอาไปใช้ด้าน Content Creator นะครับคือเลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่มีระยะกว้างสำหรับกล้อง Full Frame นะครับก็น่าจะเข้าอยู่ในโซน Ultra Wide แล้วคือ สิบหก มิลแล้วก็มีช่วงซูมให้ใช้ถึง ยี่สิบแปด นะครับแต่คนที่ถ่ายคอนเทนต์น่ะโดยเฉพาะอย่างผมละกันใช้กล้อง Panasonic ทั้ง เอส ไฟว์ ทู ทั้ง Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับเวลาเปิดกันสั่นเนี่ยมันจะมีการ crop เข้าไปนะครับทีนี้การที่เราต้องการ workflow ของกล้อง Full Frame และใช้ถ่ายคอนเทนต์ง่ายๆเนี่ยเราต้องการกันสั่นที่มันสูงนะครับพอเปิดกันสั่นปุ๊บมันจะ crop เข้าไปนะครับพอมัน crop เนี่ยเราต้องการเลนส์ที่มันมีมุมกว้างๆหน่อยจะทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายตัว SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด F สองจุดแปด DG DN Contemporary ตัวเนี้ยมันมีระยะที่กำลังพอดีเลยนะครับเมื่อใช้กันสั่นสูงสุดกับกล้อง Full Frame ที่เป็นพานานะครับทำให้เราได้มุมที่กว้างนะครับเดินถ่ายได้ง่ายนะครับคือเรียกได้ว่าเดินถ่ายคอนเทนต์ vlog หรือว่าเดินถ่ายคอนเทนต์รีวิวคอนเทนต์ท่องเที่ยวเนี่ยสามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้หมดเลยก็จะมาเล่าจุดเด่นและความสามารถของเลนส์ตัวนี้ให้ฟังกับสายคอนเทนต์ครับจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้คือเรื่องของการออกแบบนะครับทั้งเรื่องของระยะที่เล่าไปนะครับมันมีมุมที่กว้างนะครับแต่ที่เด่นกว่านั้นคือเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับน้ำหนักเลนส์ตรงนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม พอรวมกับ เอส เก้า เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นิดๆนะครับคือขนาดและน้ำหนักมันไม่เยอะครับซึ่งมันทำให้เวลาที่เราเดินถ่ายคอนเทนต์อ่ะมันสามารถที่จะถือเลนส์ตรงนี้ถ่ายได้ง่ายนะครับอย่างการ vlog หรือว่าการยกกล้องเข้าหาตัวเองแบบนี้นะครับพอน้ำหนักมันยังไม่ข้ามหนึ่งกิโลเนี่ยมันก็ทำให้ถือได้นานระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบอยากถ่าย vlog ด้วยกล้อง Full Frame นะครับอีกทั้งจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการซูมภายในกระบอกเลนส์เวลาที่ซูมเนี่ยกระบอกเลนส์มันจะไม่ยื่นนะครับเผื่อใครเอาไปใช้กับ gimbal อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกหรือแม้แต่การใช้งานไม่ต้องใช้ gimbal อ่ะเราหมุนซูมหรืออะไรเงี้ยนะครับมันทำให้ความคล่องตัวมันยังเยอะอยู่นั่นเองครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับจะมีหน้าเลนส์อยู่ที่ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรนะครับคือเวลาที่ใส่ฟิลเตอร์เนี่ยผมก็ใช้ adapter ring แหละเพราะว่าผมมีฟิลเตอร์ แปดสิบสอง เยอะนะครับแต่ว่าหน้าเลนส์แค่ เจ็ดสิบสอง เนี่ยมันทำให้หาฟิลเตอร์ได้ง่ายนะครับแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับผมก็จะใช้คู่กับพวก adapter ring แล้วก็แปลงเป็นหน้า แปดสิบสอง นะครับเพราะว่าผมมีฟิลเตอร์หน้า แปดสิบสอง สำหรับสายวิดีโอเยอะพอประกบแล้วก็ถือถ่ายง่ายๆแบบนี้ครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเลนส์ตัวนี้จะมีซีลกันละอองน้ำกันฝุ่นนะครับ เวลาที่ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีซีลอยู่นะกันพวกละอองน้ำกันฝุ่นได้นะครับ เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เลนส์ตัวนี้ในสถานการณ์พวกฝุ่นหรือว่าละอองน้ำได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเลนส์ตัวนี้ครับ เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ที่มาพร้อมกับรูรับแสงกว้าง F สองจุดแปด ตลอดช่วงซูมนะครับ ซึ่งมันมีจุดเด่นอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ กับเลนส์ตัวนี้คือ หนึ่ง ถ่ายในที่แสงน้อย หรือช่วงที่แบบพลบค่ำได้ดีนะครับ บางทีทำคอนเทนต์เดิน vlog หรืออะไรเนี่ยเจอพื้นที่ที่แบบใต้อาคารหรือตัวอาคารอาจจะมีการบังแสงอะไรเงี้ย สองจุดแปด ช่วยได้เยอะนะครับ เรื่องนี้กับอีกอย่างหนึ่งคือการละลายฉากหลังนะครับ คนที่ใช้กล้อง Full Frame ในการถ่ายวิดีโอ หรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ยคาดหวังอยู่แล้วนะครับ ว่าจะได้ฉากหลังที่ดีสวยนะครับ เลนส์ตรงนี้ให้ bokeh ที่ฉากหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แม้ว่าจะเป็นเลนส์มุมกว้าง แต่ว่าเวลาที่เราถ่าย vlog ยกกล้องถ่ายตัวเองเนี่ยสามารถที่จะละลายหลังได้อยู่นะครับ หรือมีการถ่าย close up ก็สามารถที่จะเห็น bokeh ได้ชัดเจนอยู่ครับ เลนส์ตัวนี้จะมีอยู่ สอง เมาส์ด้วยกันนะครับ ก็คือ E-Mount ที่เป็น Sony แล้วก็ L-Mount ที่เป็น Leica Pana นะครับ Sigma นะครับ สามารถที่จะหามาใช้ได้นะครับสำหรับเลนส์ สิบหก ยี่สิบแปด F สองจุดแปด นะครับ DG DN Contemporary ตัวนี้ครับ ทางด้านคุณภาพของตัวเลนส์แล้วก็ความคมชัดนะครับ เวลาที่ถ่ายเนี่ยรายละเอียดดีไหมนะครับ เลนส์ตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้เลนส์ตัวนี้ถ่าย landscape มาหลายคอนเทนต์แล้วนะครับ ถ้าใครที่เห็นผมถ่ายภาพน้ำตกหรือว่าทะเลอ่ะผมใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายเป็นหลักเลยนะ ซึ่งมันให้มุมที่กว้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดดีความคมดีนะครับ เวลาที่เอามาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็เพียงพอ ผมถ่ายพวกย้อนแสงหรือว่าเก็บ บรรยากาศช่วงคริสต์มาสเวลาแบบไปเที่ยวเวลาทำคอนเทนต์ให้ดูนะว่าเลนส์ตรงนี้ทำได้แค่ไหนเนี่ยความคมชัดโอเคมาก ผมถ่ายที่ส่วนใหญ่คือ สองจุดแปด เลยนะครับ ให้รายละเอียดที่ดี ย้อนแสงก็ได้ความนุ่มนวลสวยงามนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่ทำความคมชัดได้แบบเหลือๆนะครับ และนอกจากได้ความคมที่ดีแล้วเนี่ยมันยังเป็นเลนส์ที่น้ำหนักเบาด้วย ซึ่งเป็นเลนส์ Contemporary ที่เพียงพอต่อการเอาไปใช้งานจริงจังนะครับในการทำคอนเทนต์หรือว่าถ่ายรูปนั่นเองครับ ทางด้าน bokeh แล้วก็การละลายฉากหลังของเลนส์ตัวนี้ครับ เลนส์ตัวนี้จะมาพร้อมไดอะแฟรมเก้าใบนะครับ แล้วก็รูรับแสง สองจุดแปด นะครับ เลนส์ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ สตาร์ทที่ระยะ สิบหก ใช่ไหม แต่พอเราใช้ช่วงซูมที่ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ และถ่ายวัตถุที่มีขนาดเล็กหน่อยหรือถ่าย close up หน่อย สามารถที่จะละลายฉากหลังได้ดี เห็น bokeh ทรงที่ค่อนข้างกลมนะครับ แล้วก็สวย คือเรียกได้ว่าสวยเลยแหละ ถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยโอเคมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปถ่ายเดิน vlog นะครับ มันก็สามารถที่จะแยกตัวเราออกจากฉากหลังได้ดี คือดูแล้วเห็นเลยว่ามันเบลอ มันนุ่มนวลนะครับ มันถ่ายแล้วต่างจากกล้องขนาดเล็กอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับ เดินถ่าย vlog เนี่ยโอเคมากๆนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบแหละ แต่ผมมองว่าคือถ้าเดินถ่าย vlog ตัวเองอ่ะ มันเบลอถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ เยอะถึงขนาดว่าบางทีฉากหลังมันอาจจะแบบเล่าเรื่องไม่ได้แบบเยอะมากอะนะครับ มันเล่าเรื่องได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยถ่ายเดิน vlog อะด้วยกล้องขนาดเล็กอะจะรู้ว่าบางทีแบบฉากหลังมันชัดมากใช่ไหม แต่ตัวนี้คือเบลอเห็น bokeh นุ่มนวลนะครับ แล้วก็สวยเหมาะกับการเดินถ่าย vlog และเน้นตัวแบบอย่างชัดเจนนะครับ และได้ character ที่แตกต่างจากกล้องขนาดเล็กแน่นอนครับ อันนี้ทดสอบให้เห็นฉากหลังของ SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด F สองจุดแปด รหัส DG DN Contemporary นะครับ ใช้กับ Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับ และอันนี้เปิดกันสั่นสูงสุดนะ เพราะว่าถือด้วยมือเปล่าได้นะครับ จะสังเกตว่า ระยะกว้างสุดที่ สิบหก มิล เวลาที่ยกกล้อง บริเวณครึ่งตัวเนี่ย สามารถที่จะเบลอฉากหลังได้ดีเห็นไหม เนี่ยเบลอสวยนะ แล้วก็ได้ bokeh ที่มันค่อนข้างกลมนะครับ คือดูดีเลย ซึ่งถ้าใครต้องการ กล้อง Full Frame นะครับ ในการถ่ายคอนเทนต์ถ่าย Vlog และอยากได้ละลายหลังด้วยนะครับ อยากได้น้ำหนักเบาด้วย เลนส์ตัวนี้น่าจะลงตัวนะที่ผมลองหาใช้มานะครับ มันจะมีคู่เทียบไม่กี่ตัวนะครับสำหรับเลนส์มุมกว้าง ส่วนใหญ่มักจะเป็นเลนส์ fix ที่เป็นระยะ ยี่สิบ มิล สิบแปด มิล แต่ว่าตัวนี้มันจะได้ช่วงซูมด้วยไงนะครับ เพราะมันมีระยะให้ใช้ตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบแปด นะครับ มันก็เลยได้ความยืดหยุ่นที่มากกว่าเวลาเอาไปใช้ถ่ายคอนเทนต์นั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของละลายหลังกับการถือถ่ายตัวเองนะแบบนี้นะครับ ฉากหลังก็ได้ feeling นี้นะครับ ถือว่าละลายดีนะ สวย bokeh กลมเลยครับ ทางด้าน auto focus ของเลนส์ตัวนี้สามารถโฟกัสได้แม่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมาส์ตรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอส เก้า เนี่ยมันก็เก่งในเรื่องของ auto focus แล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ ตัวเลนส์ก็ทำได้ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้กล้อง Sony ถ้าเป็น E-Mount นะครับ ก็น่าจะแม่นยำแล้วก็เร็วแหละตามสไตล์ Sony นะ แต่จากที่ผมทดสอบกับเลนส์ตัวนี้ผมมีการทดสอบหลายแบบ อย่างเช่น ผมมีการซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับ เห็นไหม auto focus มันก็ track ได้ทันนะครับ เนี่ย track ได้เร็วนะครับ อ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหม อ่าผมซูมเข้าซูมออกแบบเนี้ย track ได้ทันนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ผมเคยเจอกับกล้องบางตัวเวลาที่ซูมเข้าซูมออกเนี่ยมันอาจจะมีอาการนะครับ เวลาที่ซูมแล้วโฟกัสมันหลุด แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ สามารถโฟกัสได้ทัน กับเรื่องของการ track พวกสินค้าเล็กๆที่ถือในมือ ผมมีการทดสอบด้วยนะครับ มันก็สามารถที่จะ tracking ได้ใช้งานได้นะครับ สามารถที่จะไว้ใจการทำงานของตัวเลนส์กับกล้องได้ดีนะครับ เลนส์ตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นเลนส์ที่เหมาะกับ creator ทุกคนที่อยากจะเอากล้อง Full Frame ไปใช้ในทุกๆที่นะครับ มันเป็นเลนส์ที่ผมเชียร์มากๆเลยเพราะว่าระยะมันโอเคนะครับ แล้วก็ได้ สองจุดแปด ตลอดช่วง ราคาก็ไม่ได้สูงเกินไปครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นการทดสอบเลนส์ Sigma นะครับ สิบหกถึงยี่สิบแปด F สองจุดแปด รหัส DG DN Contemporary นะครับ setting เนี้ยจะเป็น setting ที่ปิดกันสั่นของกล้อง Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับ ซึ่งพอปิดกันสั่นปุ๊บมุมกว้างสุดที่ได้เนี่ยมันก็จะกว้างมาก ซึ่งผมนั่งข้างหน้าเนี่ยอยู่ห่างจากผมประมาณช่วงแขนเดียว สามารถที่จะแบบนั่งหน้ากล้องได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราต้องการถ่าย vlog หรือว่านั่งพูดแบบตรงหน้ากล้องแบบนี้นะครับ มันจะได้มุมกว้างสูงสุด ทีนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ เมื่อเทียบกับการเปิดกันสั่นแล้วเนี่ย มุมที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปเยอะไหม แล้วพอหายไปเนี่ยระยะ สิบหก มิลมันช่วยตรงไหนได้บ้างครับ ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดโหมดกันสั่นนะครับของ Panasonic Lumix เอส เก้า นะครับ ใช้งานคู่ร่วมกับเลนส์ Sigma ระยะ สิบ หก ยี่สิบแปด F สองจุดแปด รหัส DG DN Contemporary นะครับ ซึ่งพอเราเปิดกันสั่นแบบสูงสุดเลยนะ กันสั่นที่เป็น High นะครับ แล้วก็เปิดเป็น E-Stabilize นะครับ มันก็จะ crop เข้าไปเยอะนะครับ แต่ข้อดีก็คือเวลาที่เราทำคอนเทนต์เนี่ย เราถ่าย vlog หรือว่าเราเดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย กันสั่นมันจะนิ่งนะครับ แน่นอนว่ายุคนี้ยังไงเราก็ต้องเปิดนะครับ พอเราใช้เลนส์มุมกว้างช่วง สิบหก มิลของ SIGMA เนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะยังได้มุมที่กว้างแล้วก็โอเคอยู่ เวลาที่เราเดินไปทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะ handheld ได้เลยนะครับ แล้วก็มุมกว้างที่ได้เนี่ยมันยังเป็นมุมกว้างที่ ไม่ได้ยืดมากนะครับ คือมัน crop แล้วให้ความรู้สึกสำหรับผมนะ มันก็ใกล้เคียงกับการใช้เลนส์ประมาณช่วงสัก ยี่สิบ นิดๆนะครับ มันก็ทำให้เราแบบยังสามารถที่จะเดินถือถ่ายได้ หรือบางทีสามารถที่จะวางบนโต๊ะได้แล้วก็พูดได้โดยที่ระยะห่างระหว่างเรากับกล้องเนี่ยก็ยังแบบไม่ได้ห่างมากนะครับ แล้วก็ได้มุมที่ยังโอเคด้วย คราวนี้เรามาทดสอบเดินกันบ้างนะครับ แบบเป็นการเดิน vlog นะครับ จะสังเกตว่าผมเปิดกันสั่นสูงสุดเลยนะ แล้วก็ถือกล้องห่างจากตัวนิดหน่อยนะครับ โดยจับบริเวณตรงเลนส์เอาไว้นะครับ แล้วก็การที่เปิดกันสั่นสูงสุดแน่นอนมันจะ crop เข้าไปหน่อยนึง แต่สังเกตว่ามันก็ถ่าย vlog ได้นะครับ เนี่ยถ่าย vlog ได้เลยนะ แล้วก็ข้อดีคือ มันได้ มิติแบบ full frame ได้คุณภาพ full frame แต่เรื่องของการเดินถ่ายมันยังเดินถ่ายได้ง่ายอยู่นะครับ การสั่นของพานาเนี่ยมันมี ข้อดีมากๆนะครับทำให้เราแบบเดินถือถ่ายได้นะครับ อันนี้เสียงจะ ดังนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นธีมคริสต์มาสนะครับ ผมจะลองเดินให้เห็น ว่ามันใช้งานแบบปกติแล้วเป็นไง เนี่ยผมคิดว่า สิบหก ยี่สิบแปด อ่ะมันเป็นเลนส์ที่สามารถที่จะใช้ในทุกที่ในทุกสถานการณ์ได้ แล้วก็เป็นการถ่ายคอนเทนต์เหมือนกับกล้องเล็ก คือช่วงเลนส์เนี่ย มันเป็นช่วงเลนส์ที่กว้างนะครับ พอเปิดกันสั่น สูงสุดแล้วมัน crop แล้วเนี่ย มันจะมีช่วงที่ใกล้เคียงกับกล้อง pocket อยู่เวลาที่ผมใช้นะ แต่ว่าเราได้ความสามารถของกล้อง full frame ไง ก็คือเซ็นเซอร์ใหญ่นะครับ ละลายฉากหลังดี เนื้อไฟล์ดีนะครับ มุมก็กว้างนะครับ เดินถือถ่ายก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สิ่งที่ผมชอบกับเลนส์ตัวนี้ และคิดว่า คนที่ทำคอนเทนต์อยู่อ่ะ การที่มีเลนส์ระยะเนี้ย แล้วเราอยากจะถ่ายมุมกว้างๆนะครับ โดยที่ใช้กล้อง full frame อ่ะ เวลารับงานลูกค้าเนี่ย มิติไฟล์มันก็ เนื้อไฟล์ก็โอเคนะครับ มิติก็ดีอะไรเงี้ย เวลาทำคอนเทนต์มันก็เด่นกว่ากล้องเล็กๆนะครับ อันนี้มันก็ทำให้เราเนี่ย เหมือนกับได้ความสามารถสุดๆอะของกล้อง full frame และได้ความเรียบง่ายของการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ เวลาที่ใช้เลนส์ตัวนี้ผมชอบมากๆ แต่ติดที่เวลายกถ่ายเนี่ย มันอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะ เพราะว่ากล้อง full frame กับเลนส์รวมกันเนี่ย มันก็ถือว่าเยอะกว่ากล้องขนาดเล็กอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปถ้าเกิดว่าวางแผนเดินถ่ายดีๆนะครับ เพื่อให้ได้ช็อตสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดเด่นของเลนส์ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะว่าการเดิน vlog แล้วกันสั่นโอเคไหมนะครับ เรื่องของมิติที่ได้โอเคหรือเปล่านะครับ แล้วก็ความเรียบง่ายเวลาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ถ้าจะแนะนำนะครับเลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็เหมาะกับ สอง สายนะครับ สาย landscape ผมเคยทำคอนเทนต์ไปแล้วนะครับ ถ้าถ่ายวิวถ่ายอะไรเนี่ยเลนส์ตัวนี้ใช้ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ แล้วก็มีช่วงซูมให้ใช้เนาะ แต่ถ้าพูดถึงสาย content creator เลยนะครับ ที่แบบถ่ายวิดีโอเดินถ่าย vlog ต้องการเลนส์มุมกว้างหนึ่งตัวที่ถ่ายได้ทุกสถานการณ์นะครับ คือเรียกได้ว่า มีความคล่องตัวที่ใกล้เคียงกับกล้องขนาดเล็กเนี่ย SIGMA สิบหก ยี่สิบแปด F สองจุดแปด DG DN Contemporary ตัวเนี้ย ทำได้ดีนะครับ สามารถที่จะหยิบอุปกรณ์หยิบของขึ้นมาแล้วถ่ายได้เลยนะครับ และทำงานร่วมกับกันสั่นของกล้องที่มีการ crop เข้าไปเยอะๆได้ดีนะครับ เพราะว่าระยะมันสตาร์ทที่ สิบหก มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือเป็นราคาเต็มนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการราคาที่มันถูกกว่านี้ หรือเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้ ผมแนะนำซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับ พวก Marketplace มันจะมีช่วงโปรอยู่ หรือว่าตามงานกล้องก็จะลดราคาได้เยอะนะครับ ลองสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ในส่วนของราคาที่ Sigma Thailand ได้นะครับ หรือว่าจะถามผมในส่วนอื่นๆเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ได้ที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ผมหวังว่าคอนเทนต์รีวิวนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจเกี่ยวกับเลนส์ที่ใช้ถ่ายคอนเทนต์กับผู้ใช้ที่ใช้กล้อง Full Frame ได้เยอะมากขึ้นนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนเดี๋ยวมาคอมเมนต์คุยกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงจบแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ